รถคันนี้นะ เลขไมล์นะ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยโล รถคันนี้ปีหกห้าเลขไมล์หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยโลถ้าไมล์ไม่ใช่หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยโลเฮียให้ตังค์สามแสน
อ่า
อ่ะ อ่านอ่านหน้าจอคำพูดเฮียได้เลยนะ รถคันนี้เลขไมล์หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยกิโลถ้าเลขไมล์ไม่ตรงตามนี้นะครับเฮียให้เงินกลับบ้านสามแสนไม่ต้องซื้อรถเฮียเลยนะครับรถปีหกห้า Revo Entry Z Edition ตัวนี้นะ ราคาป้ายแดง หกแสนห้าหมื่น นะครับ โอ้โหโคตรถูกอะราคาเหลือ สี่แสนกว่าบาท ผ่อนเดือนหนึ่ง แปดพันแปดร้อย ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย ผ่อนเดือนละ แปดพันแปดร้อย ราคาจาก หกแสนห้าหมื่น เหลือ สี่แสน ต้น
อืม
บอยไม้ยอยักษ์สามสี่หกเจ็ดสระแก้วครับ ไม่วิ่งหมื่นเดียวนะ
อ่า
ตัวนี้อยู่ในโครงการรับประกันของ TOYOTA นะครับ สามปีหรือแสนโลอีก เก้าหมื่น โลนะฮะเข้าไป service ได้เลยนะครับและตัวนี้ฟรีค่าแรง ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรก็ตามนะค่าแรงไม่เสียนะครับ
อ่า